วีก็เห็นสิวดิ วันนี้แต่งตัวดีไหม
ดีมาก
สไตลิสต์ที่กองเขาจับแต่ง
น้ำยังเหลืออีกไหมเข็มขัดในกระเป๋าเนี่ย
เหลือแต่หนูว่าหนูจะเคลียร์สต็อกดีกว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวบางคนเขาโอนกันมาหนูไม่ได้หนูบอกให้หยุดโอนก็ยังโอนกันมาอยู่เลย
แกเนี่ย ข้างหลังไม่เอามา
แล้วถ้ามัน
นี่เลยบอกว่าโอนมาอีก
พี่ตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะแล้วจะใช้ทุนยังไงอ่ะ
โอนมาอีก
แล้วปกติใช้
แล้วแต่ละคนแล้วแต่ละคนมาบ่นว่า
พี่ เอาเป็นว่าพี่ไลน์หาหนูน่ะพี่ไลน์แค่บอกว่า จริงๆแล้วพี่ไม่ไลน์สั่งอ่ะพี่บอกว่า ฮายเด็กหมีทำอะไรอยู่ นอนหรือยัง คิดถึงนะ เนี่ยแหวนเหลือหน้าแจกไหม ขออย่างหนึ่งสิ
กว่าจะเข้าเรื่องกว่าจะบอกว่าเอากี่ตัว
ไม่ได้นะไม่ได้มาล็อก เอาเป็นว่าบางคนตกลงกันแล้วว่าโอเคซื้อขายสองชุดโอเคค่ะเนี่ยวันนี้ทำอะไรอยู่ถ่ายละครเสร็จยังหรอ พี่เอาคิดถึงตัวเองนะพี่ขออะไรอย่างหนึ่งสิ
แล้วจะมีศิลปินแบบ
แล้วเขาว่าจะกดอันต่อไปก็เด้งอันก็เด้ง พอจะกดลบคือหนูจะลบอันที่ เอาเป็นว่าจะเก็บแค่คนที่โอนแล้วหนูจะได้เช็คได้ถูกไม่ต้องมานั่งดูว่าคนไหนโอนแล้วยังไม่โอนหรือว่าคนนี้ไม่เอาก็จะลบคนที่ไม่โอนพอหนูจะกดกดกดลบปุ๊บอันต่อไปเด้งขึ้นไปลบอันที่โอนแล้ว หนูส่งสติกเกอร์ไปพี่ส่งกลับหนูส่งมาพี่ส่งกลับ วันนี้เรางดตอบกันนะเรางดตอบกันหนูจะถามแค่ว่า หนูจะถามแค่ที่อยู่
แอนแอนชีวิตชีวิตแอดมินเป็นอย่างนี้แหละใช่ไหม
โอเค เออ
เข้าใจแล้วใช่ไหม ชีวิตแอดมินเป็นอย่างนี้แหละ เสื้อทำยังไงจองบัตรเขาทำยังไง
เดี๋ยวเราต่อไปหนูจะให้พี่แอนเป็นคนทำละโปรเจกต์สอง
ใครเอาไปหาอะไรยี่สิบบาท
เร็วจริงๆให้ให้ค่าจ้างพี่แอนเป็นโปรเจกต์สองได้คนแรกแค่นั้นแหละ โปรเจกต์สองได้คนแรกแต่พี่แอนต้องรับคนเดิม
แอนละแอนละออกจากงานมาเลย
แล้วพี่แอนก็แปะที่อยู่ด้วยหนูเอาแค่เอาไปส่งไปรษณีย์
ไม่ให้นะ